มาดูผลกระทบจากคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งนะคะ กรณีนี้เนี่ยมีพี่ชายของผู้เสียหายไปร้องขอให้ช่วยเหลือน้องสาวหน่อยนะคะ ทางพี่ชายเนี่ยเล่าว่าน้องสาวเข้าไปทำศัลยกรรมที่คลินิกแห่งหนึ่ง แต่ปรากฏว่าพลาด แล้วก็ช็อกคาเตียง
อืม โอ้โฮ
กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
โอ้
คือช่วยตัวเองไม่ได้เลย ต้องเจาะคอต้องให้อาหารแล้วติดเตียงไปเลย
ครับ อื
ห้าปีมาเต็มๆที่น้องต้องอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะทั้งทั้งที่ตอนเกิดเหตุเนี่ยน้องอายุ
ม
ยี่สิบ กว่าปีเท่านั้นเอง
โอ้โฮ ยังวัยรุ่นอยู่เลย อนาคตไกล
ใช่ อนาคตไกลมาก คือพี่ชายเนี่ยเล่าว่าช่วงที่เป็นเนี่ยพอมีอาการที่คลินิกใช่ไหมคะ แล้วอาการหนักคลินิกก็ส่งต่อที่โรงพยาบาล
ครับ
ช่วงแรกๆเหมือนกับว่าอ่ะเดี๋ยวจะค่อยเอ่อช่วยดูแลค่ารักษาให้ ก็จ่ายให้ช่วงแรกๆ
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นบอกว่าเออไปใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาอย่างนั้นแล้วกัน
โอ้โฮ มันไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างเนาะอืม
แล้วครอบครัวคือทางพี่ชายบอกว่าครอบครัวไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมันคือการช่วยเหลือเยียวยา
ครับแน่นอนไม่ใช่
มันไม่ใช่ใช่ไหมคะก็มีการฟ้องร้องกัน ฟ้องร้องกันเนี่ยเป็นประเด็นหนึ่ง คือหลังจากที่ศาลมีคำตัดสินออกมาคลินิกนั้น ยังไม่เคยมาจ่ายเงินชดเชยเยียวยาใดๆตามคำสั่งศาลเลย แล้วก็พยายามสู้คดีต่อเนื่อง
อ้าว มาฟ้องกลับอืม
ใช่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดคลินิกเนี่ยรักษาได้อย่างมาตรฐานแล้วนะคะ แล้วยังมีการบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะน้องเองไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นมา
อืม ครับอืม
ซึ่งทางพี่ชายบอกว่ามันมีผลออกมาจากทางคุณหมอแล้วว่าไม่ใช่
เออ
มันไม่ใช่เลย แล้วตอนนี้ปัญหาก็คือน้องเนี่ยที่ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งเนี่ยที่เขาส่งตัวไป
ครับ
ค่ารักษาเนี่ยสามสิบล้านได้แล้วอะ
โอ้โฮ
ที่ถูกฟ้องร้องมานะเพราะว่าไม่มีเงินจะจ่ายแล้ว
อ๋อ ครับอืม
แล้วคือตอนนี้ก็คือน่าเป็นห่วงมาก พี่ชายทำงานมาบางทีก็เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ
ครับอืม
แล้วก็ไม่กำลังเนี่ยไม่ไหวแล้ว วันนี้เนี่ยพี่ชายของผู้เสียหายก็เลยไปขอความช่วยเหลือผ่านทางคุณกันจอมพลังนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยพากันไปสอบถามความคืบหน้าของคดีที่สถานีตำรวจนครบาลสุทธิสารนะคะ แล้วก็เล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดประมาณสักเดือนมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง น้องสาวถูกคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งนะคะ รักษาผิดพลาด จนมีอาการช็อกคาเตียงที่คลินิก จากนั้นก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ตอนส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่าน้องสมองขาดออกซิเจน สมองไม่ตอบสนอง ไม่สามารถรับรู้อะไรได้ ต้องนอนติดเตียงตลอดชีวิตนะคะ ต้องเจาะคอ กลายเป็นเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยคลินิกบอกเดี๋ยวจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้ แล้วก็จ่ายชดเชยมาให้ คือจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะ มาให้ส่วนหนึ่ง
ครับ
ตอนแรกๆนะ แต่ต่อมากลับบอกว่าเอาไปใช้สิทธิ์รักษา สามสิบ บาทเถอะ ทีนี้ค่ารักษาน้องตกเดือนหนึ่งเนี่ย
อืม
สามถึงสี่แสนบาท
ครับ
ไม่มีเงินจ่ายแล้วนะคะ ทางครอบครัวและโรงพยาบาลที่น้องไปรักษาตอนนี้ก็ฟ้องเป็นเงินกว่า สามสิบ ล้านบาทแล้ว ส่วนคดีทางแพ่งกับคลินิกที่เกิดเหตุเนี่ยศาลตัดสินให้คลินิกชดใช้ ยี่สิบเก้า ล้านบาท แต่สุดท้ายยังตกลงกันไม่ได้นะคะ
อืม
ทางฝั่งนั้นก็ยังสู้คดีอย่างต่อเนื่องค่ะ
เบื้องต้นนะครับก็มีการช่วยออกบ้างในช่วงแรกๆประมาณแค่สองสามเดือนแรกครับ ครับเพราะว่าผมก็ทางผมเองเนี่ยก็ คือคุยกับเขาว่าให้จ่ายเหอะคือผมก็กังวลว่าเดี๋ยวทางโรงพยาบาลเนี่ยจะดูแลน้องผมไม่ดีจนผมบอกว่าเดี๋ยว คือก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวกันเขาก็เลยยอมจ่ายนะครับค่ารักษาตอนนั้นนะครับส่วนหนึ่งครับ
ประมาณสักเท่าไหร่ครับช่วงสองสามเดือน
ประมาณล้านล้านเศษ
ล้านเศษ
ล้านหนึ่งใช่ครับแต่ก็ผมก็ต้องกดดันไงครับ คือจริงก็ไม่อยากจ่ายผมต้องกดดันหลายๆอย่างถึงจะจ่ายครับ
จะเอาน้องออกไปรักษาที่อื่นแบบไม่ได้
ก็เบื้องต้นนะครับก็ทางน้องเองก็คือต้องได้รับความจำเป็นจากการดูแลจากแพทย์หรือว่า อย่างใกล้ชิดนะครับแต่คือเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีคนรับผิดชอบนะครับแล้วก็ ศาลศาลท่านเองก็คือวินิจฉัยในเรื่องนี้ก็ เขาก็บอกว่าให้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลต่อนะครับก็ไม่ให้น้องออกใช่ครับเพราะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็อยากให้เอาน้องออกนะครับแต่ว่าศาลก็คุ้มครองว่าน้องเนี่ยต้องได้รับการดูแลที่นี่นะครับตามคำสั่งศาลนะครับเขาก็เลยน้องก็เลยต้องอยู่ที่นี่ต่อไปครับ คดีแพ่งคำสั่งศาลของคดีแพ่งหลักเหรอครับ ก็ให้ หมอหมอเจ้าของคลินิกนะครับเอเจนซี่แล้วก็หมอผ่าตัดเนี่ยนะครับก็คือต้องรับผิดชอบ ตอนชั้นต้นเนี่ยสามสิบเจ็ดล้านนะครับชั้นอุทธรณ์เนี่ยลงมาเหลือยี่สิบเก้านะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างฎีกาครับนั้นผมทำใจไม่ได้ครับคือน้องเนี่ย คือชีวิตมีอนาคตทุกอย่างดีอยู่คือต่อไปอายุแค่ยี่สิบสองเองนะครับ แล้วต้องไปนอนป่วยติดเตียงไปตลอดชีวิตเนี่ยนะครับจากการทำศัลยกรรมแล้วมีคนทำกระทำผิดพลาดแล้วก็ไม่มีการรับผิดชอบเยียวยาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
อืม
ทุกวันนี้ศาลพิพากษามาก็ไม่มาดูดำดูดีเลยนะครับ ใช่ครับคำขอโทษสักคำก็ยังไม่มีเพราะเขาไม่ได้มองว่าเขาอะ กระทำความผิด เขายังคิดว่าเขาไม่ผิดเลยฮะเขายังสู้คดีต่อกับผมทั้งที่เรื่องเนี่ยมันสี่ห้าปีน้องผมนอนสภาพ แบบนี้แล้วก็ช็อกเนี่ยจากคลินิกมานะครับชัดเจนว่าอาการโคม่ามาไม่งั้นไม่นำส่งโรงพยาบาลแต่ก็ยังไปโทษต่างๆว่าไม่ใช่ความผิดเขา ครับ
อืม
เขาโทษอะไรบ้างครับพี่
ก็โทษไปเรื่อยโทษทุกอย่างเลยครับโทษว่าเขาแหละรักษามาตรฐานแล้วตามมาตรฐานแล้ว ครับ
มีโทษน้องไหม
โทษนะครับแล้วสุขภาพน้อง
อ๋อไม่มีครับ
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ที่เอเจนซี่เขามาบอกว่าน้องเนี่ยนะไปกินอาหารมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางคลินิกบอกว่าให้งดอาหารแต่ว่าน้องได้กลับไปแอบกินอาหาร
ครับ อ๋อตรงนั้นไม่ได้กินแน่นอนครับ
อันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ครับประเด็นก็ไม่ได้ตรงนั้นไม่มีครับเพราะว่า
โอเค
ถ้าศาลตัดสินมาถ้าอย่างผลเอ็กซเรย์นะครับก็พบไม่มีเศษอาหารอะไรลงเข้าไปอุดอะไรแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าไม่มีการกินนะครับ
อื
ไม่ได้มีผลเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ครับคือพยานแพทย์เขาก็บอกว่าเคสน้องผมเนี่ยมีการให้ยาเกินปริมาณนะครับเกินขนาดไปนะครับ
ม
เลยทำให้มีกฎการหายใจแล้วก็ประกอบกับผลแพทยสภาออกว่าคือการดูแลของผู้ป่วยที่ยังไม่ฟื้นจากการยาสลบเนี่ยก็คือไม่ได้มาตรฐาน อ่าคือจะมาโทษอาหารการกินไปกินตามอดีตที่ผ่านมาที่เคยเป็นข่าวเนี่ยผมผมว่าไม่ใช่นะครับ
อืม
ตอนนี้เป็นห่วงน้องด้วยนะครับ อยากให้น้องได้ดูแลการดูแลที่ดี เพราะว่าถ้าเราออกมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าการดูแลของที่อื่นหรือจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คือเราก็เชื่อมั่นในที่นี่ครับที่โรงพยาบาลนี้ก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลมากๆที่ดูแลน้องดีเสมอมาครับ
นี้คุณกันบอกอย่างนี้นะครับว่าในในทางคดีเนี่ยเรื่องนี้อยู่ที่สน.นี้มาสี่ปีกว่าแล้วนะครับก็เลยประสานไปที่พันตำรวจเอกพรเทพเฉลิมเกียรติผู้กำกับการสน.สุทธิสารแล้วก็ยื่นข้อมูลทุกอย่างให้ท่านเพราะว่าผู้กำกับท่านนี้เพิ่งจะย้ายมาใหม่นะครับและเดี๋ยววันที่ห้ามีนาคมก็จะเรียกคู่กรณีมาพูดคุยนอกจากนี้ได้ประสานไปยังนายกองตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณประเทืองวิทย์ดีใจผู้อำนวยการเขตดินแดงแล้วก็คุณวิชาญมินชัยนันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับให้มาช่วยดูแลเรื่องนี้ต่อด้วยครับ
หลังจากไปทำศัลยกรรมเนี่ยก็มีคลิปออกมาที่ผมเห็นนะครับคือน้องช็อกคาเตียง แล้วกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปเลยเวลาตอนนี้ล่วงเลยมา เกือบจะห้าปีน้องนอนบนเตียงมาตลอดนะครับนะทางครอบครัวก็พยายามที่จะต่อสู้พยายามที่จะหาความเป็นธรรมให้น้อง ก็ไปฟ้องในส่วนของคดีแพ่งซึ่ง ศาลก็พิพากษาให้เยียวยาน้องยี่สิบเก้าล้าน แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีการเยียวยาช่วยเหลืออะไรทางครอบครัวเลย ให้ครอบครัวเนี่ยต้องสู้กันเองเพียงลำพังจนตอนนี้ โรงพยาบาลที่รักษาตัวน้องเนี่ย ฟ้องมาที่ครอบครัวเนี่ย กับน้องเนี่ยสามสิบล้าน นี่ไม่พอนะครับเงินนี้ไม่มีพอจะไม่พอจ่ายไม่มีเอาตรงๆภาษาชาวบ้านคือไม่มีปัญญาจ่ายเลยครับชีวิตครอบครัวเนี่ยเขาลำบากเลย นะทางคลินิกเนี่ย นะก็ไม่มาดูดำดูดีก็สู้คดีต่อไปนะเปลี่ยนชื่อคลินิกใหม่ เปลี่ยนชื่อหมอใหม่ แต่ก็ทำอาชีพอยู่อย่างเดิม
ด้านนายกองตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ก็บอกว่าทางแพทยสภาเนี่ยมีคำสั่งให้หมอของคลินิกนั้นเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว คลินิกเองก็ถูกสั่งปิด สาม เดือน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบที่มีข่าวว่าไอ้ไปเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อหมออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไปเปิดอยู่ตกลงแล้วยังไงนะคะ ขณะเดียวกันกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขก็จะเข้าตรวจสอบคลินิกดังกล่าวด้วยนะคะ แล้วนอกจากตัวหมอที่เป็นคนทำการผ่าให้กับผู้เสียหายแล้วเนี่ยคงจะต้องไปดูคนอื่นๆส่วนอื่นๆด้วยนะคะว่ามันมีความผิดพลาดหรือว่ามีความบกพร่องตรงไหนหรือไม่ด้วยค่ะ
ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยวันที่ห้านะครับเท่าที่ผู้กำกับ ได้ได้แจ้งให้ทราบไปแล้วว่าวันที่ห้าเนี่ยจะเรียกทางคนรักษาหรือคุณหมอเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาในเรื่องของการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับอันนี้ก็คงเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเราก็มีการ ท้วงติงไปในเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ควรที่จะมีแค่ แพทย์คนเดียวที่จะต้องรับผิดชอบในข้อหาดังกล่าวนะครับเพราะว่าการผ่าตัดกรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นการผ่าตัดขนาดเล็ก นะครับซึ่งการผ่าตัดขนาดเล็กมันจะต้องมีการดมยาสลบเพราะว่าต้องมีอย่างน้อยก็มีวิสัญญีแพทย์ที่จะต้องคอยดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับดังนั้นต้องมีพยาบาลช่วยเหลือด้วยตรงนี้แหละครับมันเป็นเหตุที่ที่จะมองว่าปล่อยปละละเลยเรื่องนี้เนี่ยหรือไม่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรารับเรื่องแล้วแล้วเราก็จะประสานทาง ทั้งสามฝ่ายคงคงเข้ามานั่งพูดคุยกันว่าจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราต้องมองเรื่องผู้เสียหายเป็นตัวตั้งนะครับเพราะว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนที่สุดคือผู้เสียหาย ท้ายที่สุดคือในวันนี้เนี่ยญาติเองเนี่ยจะต้องดูแลและอย่างหนึ่งการดูแลผู้ป่วยในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินจำนวนมากด้วยนะครับแล้วยังต้องถูกฟ้องด้วยแล้วตัวเองก็ได้รับ บาดเจ็บขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าหลักมนุษยธรรมนะครับมันควรจะต้องมีสำหรับคนที่ประกอบวิชาชีพเนี่ยผมว่าอยากให้นึกถึงเรื่องของ มนุษยธรรมเป็นตัวตั้งนะครับเรื่องกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องรองนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเข้ามาดูแลเยียวยานะครับอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับคดีความเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญมากหรอกครับความสำคัญมันอยู่ที่จิตสำนึกมากกว่า
ปัจจุบันคือยังไงฮะยังเปิดให้บริการอยู่ไหมครับหรือว่าปิดไปแล้วหรือว่าถูกสั่งปิดไปเลย
เท่าที่มีข้อมูลตอนนี้ก็คือว่าบอกว่ามีการเปลี่ยนชื่อและย้ายที่ทำการแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องต้องต้องตรวจสอบจากทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพว่า คลินิกดังกล่าวได้แจ้งขอการเปลี่ยนชื่อและยังคงใช้เลขเดิมอยู่หรือเปล่า เพราะว่าการเปิดคลินิกมันจะต้องได้รับอนุญาตนะครับ อยู่ระหว่างการรออนุญาตเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพ ประกอบสถานพยาบาลดังกล่าวได้นะครับเพราะ